สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ มาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ คลิปนี้เป็นของ ชาวราศีพิจิกนะชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ เอาละเรามาดูใบแรกกันนะคะ ไปนี้อีกแล้วนะชาวพิจิกนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะสี่ถ้วยเนี่ยจะเห็นได้ว่ามือยื่นมาจากในอากาศนะ แล้วก็ยื่นถ้วยมาให้นั่นหมายถึงโอกาสดีๆ ยื่นความสุขมาให้ไง ยื่นสิ่งที่ดีงามมาให้ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายเนี่ยคนนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็นั่งหลับหูหลับตาอยู่นะ ไม่มองไม่เห็นไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะคะ นี่ก็คือ บอกได้2อย่างนะ ก็คือ 1 เขามองไม่เห็นโอกาสนะคะ หรืออาจจะอยู่ในระหว่างการเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุด หรือยังไม่สนใจข้อต่อรองที่มีคนนำเสนอให้ มีคนยื่นมาให้นะคะ สตาร์ขึ้นมาประกบคู่นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ คือแผนแปลนหรือเป้าหมาย แสดงว่าอะไรบางอย่างเนี่ยที่มีคนยื่นมาให้เขา โอกาสบางอย่างที่ กำลังจะได้รับเนี่ย มันไม่ตรงกับความฝัน กับแผน กับการตั้งเป้าหมายของเขา มันทำให้เขาผิดแผนเสียกระบวน ไปแบบนั้นเองนะคะ มีโอกาสดีรออยู่ข้างหน้า แต่ตัวเองเองเลือกที่จะทำไม เลือกที่จะพัก เลือกที่จะเบรกนะคะ บางทีเองอ่ะผู้ใหญ่เองล่ะค่ะ ผู้ใหญ่ของเราน่ะเขาในเรื่องของการงานก่อนเนาะ ในเรื่องการงานเนี่ยเขาอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างมาให้นะคะ ซึ่ง ให้คุณเนี่ยทำไปเป็นทีมนะ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะคะ มีทั้ง3ถ้วยแล้วก็มีทั้ง6ไม้เท้านะคะ อยากจะให้คุณรันงานไปทำไปเป็นทีมนะ ตามแผนที่นายวางไว้ให้ แต่ว่าแผนอันเนี้ยคุณไม่ชอบใจ พอเวลาไม่ชอบใจคุณทำยังไง ตัวช่วยที่ดีของปัญหาตรงนี้ก็คือพักค่ะ เบรกและหยุดมัน หยุดเพื่อที่ ไปตั้งสติดูซิว่า เงื่อนไขเนี่ย ที่นายมอบให้มานะคะ หรือโชคชะตาชีวิตเนี่ยมอบให้มาเนี่ย The Moon เนี่ยมันหมายถึงความสับสนกังวลลังเล ยังคิดไม่ตกยังเลือกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าพอเวลาสตาร์มันขึ้นเนี่ย มันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณชอบใจ เพราะฉะนั้นคุณเลยทำไม หยุดพักมันนะคะ หยุดพักมันแล้วรอคอยโอกาส Wheel of Fortune ก็บอกว่า โอกาสเนี้ยถ้าไม่เอาอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวคุณเองไม่พร้อมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ชอบใจสิ่งที่เขายื่นมาให้ ถ้าไม่เอาปัดมันออกไป ล้มเลิกมันออกไป ไปเผชิญเอาข้างหน้าดีกว่านะคะ Wheel of Fortune บอกว่าการเวลามันก็จะหมุนไปจะเคลื่อนไปให้ ได้ตำแหน่งใหม่ ให้ได้ทำงานในที่ใหม่ ที่ที่คุณได้รับการยอมรับนับหน้าถือตาอย่างดีเลย แต่ทีนี้ต้องเปลี่ยนที่ทำงานนะ จะโดนโยกย้ายเปลี่ยนแผนก Wheel of Fortune หมายถึงการเวลานะคะ หมุนวนเคลื่อนไปเปลี่ยนไปไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่ได้อยู่กับที่นะ ยังควบม้าไปอีกนะ เราจะเห็นความไม่แน่นอนไม่อยู่กับที่ แล้วก็Tower ขึ้น Tower ขึ้นคือ ไม่ได้อยู่ที่เดิมละ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ
เรื่องการเงินเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นมีเหรียญสักเหรียญเลยขึ้นนะคะ เหรียญเงินเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของการเงิน แต่การเงินเนี่ยมันมาจากแผนการจัดการที่ดีของคุณน่ะถ้าเกิดว่าวางแผนดีๆนะ รอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็เคลียร์หนี้ปลดหนี้ให้ได้ก่อนนะวันนี้ขณะนี้ฐานะการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่ว่าคุณไม่พอใจ แต่ไม่พอใจแล้วยังไงก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะนิ่งดูดายนะ คุณมีแปลนที่อยากจะเก็บเงิน อยากจะสร้างความมั่งคั่ง มีฝันนะ star แล้ว ภาพในอนาคตเป็นยังไงต่อไปเป็น Wheel of Fortune นะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยอยากจะปลดแอกให้ได้สำหรับคนที่มีหนี้อยู่นะคะ ก็อยากจะปลดภาระนี้ให้ได้นะ Wheel of Fortune เนี่ยบอกว่าอย่าไปหวังพึ่ง ทั้ง star แล้วก็ ไอ้กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนะคะ มันมีเขาเรียกมันมีพลังงานของจักรวาลของเขาเรียกว่าอะไรธรรมะจัดสรรอะไรแบบเนี้ยอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอย่าไปหวังพึ่งมากนะ เพราะอีกนัยหนึ่ง star บอกว่าคุณศรัทธานะศรัทธาเนี่ยศรัทธาได้ star เนี่ยไพ่ดวงดาวเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความศรัทธาอยู่แล้วนะคะ แต่ศรัทธาในที่เนี้ยคุณจะต้องมีรากฐานนะคะ มีพื้นฐานจากการศรัทธาความสามารถของตัวเองด้วย ไม่ใช่เอาแต่พึ่ง เรื่องของโชคชะตาเมื่อไหร่ที่ พึ่งโชคชะตานี่คือเป็นยังไง ก็เมื่อไหร่ที่ความหวังความฝันของคุณไปผูกไว้อยู่กับตัวแปรที่มันเป็นคนอื่นน่ะ อันนั้นน่ะก็เรียกว่า เอาชีวิตเราไปฝากไว้ตรงนั้นนะคะ เอาอนาคตของเราไปฝากไว้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ศรัทธาตัวเอง ให้ศรัทธาตัวเอง อะไรที่มันยังไม่ชอบใจ อะไรที่มันยังไม่ดีงามอยู่ในวันเนี้ย เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ เราทำมาผิด เมื่อก่อนเราตัดสินใจพลาด หรือเมื่อก่อนเราทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีไม่งาม หรือผิดลู่ผิดทางลงไป วันนี้เซตใหม่นะ แล้วอ้นเห็นว่ามี star มี Wheel of Fortune เซตใหม่ได้ ตรงตามแผนวางแผนใหม่แล้วคุณเดินไปได้แล้วทำได้แบบชนิดที่ว่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีคนยอมรับเป็นแบบนั้นเลย ทีนี้เนี่ยไอ้เครดิตที่ดีๆตอนนี้นะคะ ความน่าเอ็นดูของคุณน่ะในทุกวันนี้ความน่าเอ็นดูเนี่ยมันจะทำให้ไปตรงไหนใครๆก็ยอมรับไปตรงไหนใครๆก็เรียกใช้นะคะ อย่าปฏิเสธอย่ารู้สึกว่าโอ้ยฉันทำงานลงไปแล้วเหนื่อยแล้วไม่คุ้มกับเงินอะไรแบบเนี้ย แรกๆมันอาจจะยังไม่มีเงินมีทองขึ้นมาเนาะแต่พอเวลาทำไปเนี่ย มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของแต่ละคนด้วยของแต่ละพื้นดวงชะตาด้วยว่าคุณมองเห็นโอกาสหรือช่องทางอะไรยังไงบ้างถ้าขวนขวายมองหาโอกาสโอกาสมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่า Wheel of Fortune บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมะจัดสรรเดี๋ยวคุณจะได้ พบลู่ทางอะไรที่มันแปลกประหลาดที่เหมือนกับเฮ้ยฟ้าส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าเฝ้ารออย่าภาวนาว่าแบบบุญจะหล่นทับนะคะเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยศรัทธาที่อ้นบอกเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นจากความสามารถของเราจากตัวเราเองด้วยมีเกณฑ์ค่ะว่าTower มันขึ้นเนาะ Tower มันขึ้นอยู่ในโซนแบบความคิดจิตใต้สำนึกความต้องการอยากจะเปลี่ยนงานไม่พอใจตรงนี้เลยอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะแล้วทีนี้บทจบมันเป็น The Fool นะสุดท้ายคุณเลือกที่จะเสี่ยง คุณเลือกที่จะเสี่ยงออกไปคุณเลือกที่จะเผชิญมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Fool หมายถึงว่า ออกไปทั้งตัวเพียวๆเนี่ยแหละไปเผชิญโชคชะตาเอาข้างหน้าเพราะว่าไอ้ที่ที่อยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะทีนี้เนี่ยพอเวลาที่ออกไปเสี่ยงคำว่าเสี่ยงก็รู้อยู่แล้วเราไม่มีเงินมากพอมันเลยรู้สึกถึงความเสี่ยงนั้นน่ะ The Fool เนี่ยหมายถึงว่าออกไปแบบเสื่อพื้นหมอนใบนะมีแต่มิตรภาพมีแต่ความจริงใจแต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์เพราะต้องไปหาตังค์เอาข้างหน้าถูกแล้ว เรื่องที่รออยู่ข้างหน้าอ้นตีซะว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าเรื่องเงินนะคะในไพ่วันนี้ขณะนี้เงินทองอะไรมันยังไม่มีหรอกแต่ สัพพะกำลัง จะมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาพ The Fool นะคะที่มันมีหมาน้อยวิ่งตามอยู่นะคะมันเป็นเรื่องของมิตรภาพการแคร์มิตรภาพคนรอบข้างมากกว่าเงินทองวัตถุในตอนนี้นะ สามถ้วยข้างล่างนะก็เป็นกลุ่มคนมันเป็นภาพกลุ่มคนที่เฉลิมฉลองชโยโหฮิวอะไรอย่างเงี้ยได้รับการยอมรับในฝีมือการทำงานไพ่ข้างบนก็ยังเป็นหกไม้เท้าก็ยังเป็นแบบคนที่ร่วมกันไปร่วมทีมกันไปนำพากันไปนะคะ มันมีแต่ไพ่เรื่องของ มิตรภาพความดีใจของหมู่คณะบางทีอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยไปเพราะเรื่องของหมู่คณะกลุ่มบุคคลนะคะ กลุ่มคณะงานของแผนกของฝ่ายแล้ว ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีโชคมีชัยแต่ไม่ได้เงิน บอกอยากจะได้เงิน อยากจะได้เงินก็รอก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีๆ ที่มันจะผลักดันให้เกิดความสำเร็จและเงินทองตามมา เพียงแต่ว่าคุณมองเห็นโอกาสตรงนั้นไหม เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์เรากว้างพอไหม ถามว่าแล้วถ้าเกิดมีงานใหม่รออยู่เนี่ยเปลี่ยนงานดีไหมนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อยู่แล้ว บางคนถ้าเกิดว่าได้เดินทางไกลบ่อยๆ การเดินทางไปไปมาๆเนี่ยถือว่าได้แก้เคล็ดอยู่แล้วนะคะ จะเปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงานมันก็ต้องเดินทาง มันก็ต้องหมุนออกไปล้อหมุนได้ตังอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบเสมียนบัญชีอะไรพวกนี้นะคะ ที่ต้องนั่งติดที่อยู่กับที่แนะนำว่าเปลี่ยนงานค่ะ เปลี่ยนงานออกไปแล้วแบบเผชิญโชคชะตาเอาข้างหน้าด้วยความกล้าหาญจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นก็คิดมากฟุ้งซ่านลังเลอยู่อย่างเงี้ย The Moon เนาะ ก็ยังแบบยังเครียดยังหนักเหน็ดเหนื่อยอยู่แบบเนี้ย คิดไม่ตกปลงไม่ตกสักที เปลี่ยนงานไปก็ อ้นบอกเลยว่าเปลี่ยนงานไปเนี่ย เงินทองที่ได้มานะคะ มันบางทีเนี่ยมันอาจจะได้ที่ทำงานไกลขึ้นแล้วเราจะต้องไปเสียเงินกับเรื่องของการเดินทางแบบนั้นเนาะ The Fool มันก็ดูเป็นการเดินทางอยู่แล้ว Wheel of Fortune มันเป็นภาพกงล้อ อีกทั้ง หกไม้เท้ามันก็ยังหมายถึงการเดินทางอ่ะ การเดินทางออกไปแบบเผชิญโชคชะตาไปรบ นะคะ ไปรบแล้วมีชัยชนะกลับมาแบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ลองเสี่ยงดู ลองเปลี่ยนดูนะคะ เพราะว่า อยู่ยังไง อยู่ที่เดิมๆ พักเบรกอยู่ที่เดิมๆเนี่ย นิ่งๆเนี่ย มันก็ไม่ได้พัฒนาความสามารถอะไรคุณให้ก้าวหน้า ถ้าเวลาเปลี่ยนต้องรู้ด้วยว่าเงินที่จะได้มาเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้มาก มันไม่ได้มาก และแถมจะหมดไปกับการเดินทางที่มันเพิ่มขึ้น อันนี้คุณวัดใจเอาเองว่า เขาเรียกว่าความ เงื่อนไขในชีวิตอ่ะ มันมีแบบไหนยังไง บางคนมีเรื่องลูกเต้า เรื่องภาระอื่นๆ ดูแลคนเจ็บคนป่วยอีกอะไรอย่างนี้พลุงพลังเนาะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้มันล็อกเอาไว้จริงๆ ก็ขอให้เป็นการเดินทางไกล โยกย้ายไปนะคะ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ติดที่ชั่วครั้งชั่วคราว เดินทางไปค้างอ้างแรมที่อื่นแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย อ่ะ โอเคได้ เหมาะอย่างยิ่งที่ว่าจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำบุญอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เอาล่ะก็ขอให้ โชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ตัดสินใจได้ถูกต้องนะ ขจัดความลังเลสงสัยระแวงคิดมากวนไปวนมาออกซะ แล้วก็ จัดการทุกๆอย่างให้เรียบร้อยตามแผน ต้องวางแผน แผนที่ดีจะเป็นตัวช่วยในการ ตัดสินใจที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจนะคะ ก็กด subscribe ไว้ที่ตำหนักดวงค่ะ แล้วอ้นมีเพจนะ ชื่อทิพวารี ราชินีพระจันทร์นะคะ ไปกด ติดตามข่าวสารของอ้นได้ที่นั่นค่ะ ส่วน ใครที่จะมาตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวนะคะแอดอ้นมาได้นะคะที่ ID Line Emmy Beauty นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ